สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็มาที่ ทอมินอล twenty one โคราชนะคะ เป็นร้านประจำนี่ค่ะคุณครูมาประจำเลยค่ะตั้งแต่ยังไม่มีโควิดค่ะ ตั้งแต่เขาปิดห้างนะคะคุณครูมาครั้งแรกค่ะครั้งแรกค่ะ ดีใจมากค่ะวันนี้ค่ะเจ้าของร้านก็น่ารักนะคะ พนักงานก็น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้คุณจะมากินอาหาร มันมีร้านนี้จะส่วนมากจะเป็นของวัยรุ่นนะคะไอศครีมอะไรแบบนี้แต่คุณจะมากินประจำคือชาเขียวร้อน กินร้อนช้อนกลาง นะคะแล้วก็จะมีขนมอีกเยอะแยะเลยค่ะ ร้านนี้น่านั่งค่ะ ร้านสวยค่ะ ที่ทอมินอลที่คุณครูชอบมาชอบมามากค่ะ นะคะ ใครๆก็มาได้นะคะ อยู่ชั้นหนึ่งนะคะ นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรีวิวร้านให้ดูนะคะ ว่าร้านสวยขนาดไหนค่ะ ใครมาดูคลิปครูขอให้รวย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 ไม่เลิกนะคะสวัสดีค่ะ ปิดตรงนี้อ้าวทำไมเธอไม่ปิดให้ครูล่ะ ต้องปิด
ต้องไปด้วยเลย
เออ มันต้องปิดเนี่ยเธอไม่ปิดเอาใหม่ น่ากินมากเลยค่ะ ของเด็กๆนะคะ นี่ร้าน สวยคนสั่งก็สวยค่ะ <laughs> โอเคนะคะ
โบกมือนะพี่มิม
กดใช้ bye bye โบกมือค่ะ ของเด็กน่ากินไหมคะนี่ของเด็กๆโบกมือด้วยค่ะโบกมือด้วยค่ะ
โบกมือ โบกมืออย่างนี้ เอาเพื่อนอร่อยมากค่ะ
แซ่บบอแซ่บบอ
พูดดังๆ
<laughs> แซ่บบอค่ะ
แซ่บบ่ แซ่บหลายเด้อ
เออ ร้านครูนันก็มาร้านนี้นะคะ อยู่ที่ทอมินอนนะคะ ชั้นหนึ่ง เป็นร้านที่คุณครูนันมาประจำนะคะ เนี่ยโต๊ะที่ครูนันนันนั่งประจำคือโต๊ะนี้นะคะเนี่ยค่ะ เขาก็มีอันนี้ให้นะคะ แล้วก็มีร้านนี้ส่วนมากจะเป็นไอศครีมนะคะ นะคะ อันนี้ก็มีครอบครัวน่ารักนะคะมาค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ ลูกสาวน่ารักมากค่ะ นะคะ ค่ะบ๊ายบายค่ะกล้องครูจะมืดๆหน่อยนะลูก เนี่ยครูมารีวิวนะคะนี่ค่ะก็มีอันนี้ ห่างได้นะคะ อุ้ยป้อนลูกสาวน่ารักมากเลยนะคะ โอเคค่ะ เห็นไหมคะตั้งแต่มีโควิดครูก็เพิ่งมานี่แหละค่ะนี่ สามสี่เดือน จ้ะเพิ่งเดินห้างเหมือนกันค่ะ มาครั้งแรกนะคะนี่ทอมินอนค่ะ ไอติมเนี่ยเด็กชอบเมื่อกี้ครูรีวิวไอติมไปแล้ว คนสวยนะคะนี่คนสวยคนแรกที่มาร้านนี้วันนี้ค่ะ <laughs> น่ารักเลยค่ะท่านผู้ชม
โบกมือลูกไม่ได้ถ่ายรูปนะ
บ๊ายบายแต่กล้องครูจะมืดหน่อยค่ะโอเคคนสวยจ้ามากับคุณแม่นะคะคุณพ่อด้วยค่ะ
ถ่ายโบกมือ
นะคะนี่ค่ะ มาได้ค่ะเด้ออยู่ทอมินอนนี่แหละค่ะ โอเคค่ะใครมาดูคลิปครูขอให้รวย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 จ้า